รถที่มาพร้อมกับความเรียบหรู แข็งแกร่ง พร้อมลุยทุกสถานการณ์ต้อง Revo จี อาร์ Sport คันนี้ค่ะ มาพร้อมแรงม้า สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดถึง ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมการขับขี่ที่สนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อมาพร้อมกับความขับขี่สนุกเต็มคันแล้ว รถคันนี้ของเราก็มาพร้อมกับความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยพื้นฐานนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการทรงตัวนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่แข็งแรงและบึกบึนมากยิ่งขึ้นค่ะ ระบบเบรกจะเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังเลยค่ะ ฝาท้ายจะเป็นแบบผ่อนแรง สะดวกสบายในการเปิดปิดไม่ต้องออกแรงเยอะเลยค่ะ และรถคันนี้ก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยไฮเทคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชนนะคะ เตือนการออกนอกเลนพร้อมระบบหน่วงกลับอัตโนมัตินะคะ มีในส่วนของระบบเปิดไฟสูงไฟต่ำให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ระบบ Rear Cross Traffic Alert นะคะ เป็นระบบเตือนขณะที่เราถอยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบ Blind Spot Monitor นะคะ ตรงกระจกนะคะ เป็นระบบเตือนมุมอับสายตาค่ะ มาพร้อมกับการขับขี่ที่สนุกแล้ว ระบบความปลอดภัยก็มาเต็มคันแล้วนะคะ ก็ยังมีฟังก์ชันนะคะ ที่เพิ่มความสะดวกสบายภายในตัวรถครบครันเลยค่ะ มาพร้อมเบาะที่มีความโอบกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถปรับระดับได้ แปด ทิศทางนะคะ วัสดุหุ้มเบาะนะคะ จะเป็นวัสดุหนังกลับนะคะ มาพร้อมโลโก้ จี อาร์ Sport เพิ่มความรู้สึกสปอร์ตให้กับตัวเบาะมากยิ่งขึ้นค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ รวมความสะดวกสบายไว้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ มาพร้อม Paddle Shift ให้ด้วยค่ะ กระจกมองหลังจะเป็นระบบตัดแสงอัตโนมัติให้นะคะ หน้าจอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วค่ะ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายค่ะ ในส่วนของ แอร์นะคะ จะเป็น Dual Zone นะคะ จะสามารถปรับระดับนะคะ ความเย็นนะคะ ได้สองฝั่งเลยนะคะ ถัดลงมานะคะ จะเป็นในส่วนของระบบชาร์จแบบไร้สายนะคะ ก็สามารถที่จะกดแล้วก็วางโทรศัพท์เพื่อชาร์จแบตได้เลยค่ะ และมีระบบ ดี เอ ซี ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะลงบนทางลาดชันได้ค่ะ Revo จี อาร์ Sport คันนี้ของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกโหมดการขับขี่ให้เข้ากับทุกสภาพถนนได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อนสองล้อแบบ เอช สอง ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ เอช สี่ หรือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ แอล สี่ มีกล้องมองภาพรอบคันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มาถึงตรงนี้แล้วเริ่มชอบกันหรือยังคะ ถ้าเริ่มชอบนะคะ ก็สามารถชมตัวรถนะคะ หรือทดลองขับที่ Toyota อุบลสี่แยกกองบิน ยี่สิบเอ็ด หรือสาขาชยางกูรนะคะ หรือนะคะติดต่อส้มโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง สี่ ได้เลยค่ะ ให้ประสบการณ์มากกว่า หกสิบ ปีดูแลคุณ